มากินข้าวกันครับ วันนี้เรามีเพกานะ หรือว่าลิ้นฟ้า ผมจะลองกินดู อันนี้มันเป็นแบบสดนะครับ แบบสดนะ อันนี้ครับ แล้วก็จะมีแบบที่ว่า เอาไปเผาแล้วด้วยนะครับ อันนี้เป็นเผาแล้ว เดี๋ยวผมจะลองกินแบบสดให้ดูก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง <laughs> โอเค แล้วก็เรามีน้ำพริกแมงดาวันนี้ครับ นี่น้ำพริกแมงดานะ ลองดู เดี๋ยวผมจะทดสอบแบบที่ว่าเผาแล้วด้วย นี่เผานะ